กลับมาชมกันต่อครับกับการแบไตด้วยการลวกเส้นบะหมี่โชว์ของเชฟอนิส ซึ่งบรรดานักชิมสาวเนี่ยก็ก่อกวนแบบสดๆ ไปดูกันครับว่าเชฟอนิสจะทำอะไรผิดพลาดหรือไม่
เฮ้ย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 ดู
จริงๆต้องเอาแป้งออกให้เยอะที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะเหนียวแล้วก็ทำให้ไอ้เส้นมันเกาะกัน
อันนี้จริง อันนี้จริง
ร้านบะหมี่เขาก็ทำกันหมด
มันก็อาจจะมีคนไม่รู้
สวย
ผมไม่พูดดีกว่า
ถ้าจะเอาน้ำสาดมันสองคนบอกนะคะ จะได้หลอก
ไม่ล้างเหรอ
ไม่ล้างไม่ล้างครับ
ล้างทำไมล่ะลูก
อันนี้คือน้ำเย็น
ใช่น้ำเย็นเพื่อ
เอามาเสด็จทีหลัง
พอลวกเสร็จแล้วเสด็จใช่แล้วมันจะเส้นมันจะกรอบ
แล้วมันพิเศษยังไงถึงเอามาโชว์เราอะคะ
เขาให้ทำอันนี้ครับ
เพราะเมนูเขาเป็นเส้นๆไง
ทีมเราดีสุดละ
เมนูเขาเป็นเส้นไง
ไตให้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็น อันนี้เป็นเลย อันนี้เป็นเลย ถ้าคนที่
ท่าทางอย่างนี้เหรอ
ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
ขอหนูลองได้ไหมคะ
ได้คุณลองได้
ลองครับ
อืม
เอ๊พอได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
กูหนีเลยขอลวกก่อนมันยังไม่ค่อยสุกขอลวกก่อน
สมมติสุกแล้วเสด็จเสด็จ
เสด็จค่ะ
เฮ้ยจังหวะที่แจ๊ะ
ที่แบบเหมือนโมเมนตัมยังอยู่ที่แบบเหมือนโมเมนตัมยังอยู่เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
อันนี้มันต้นตำรับบะหมี่ลอยฟ้า ไม่แต่เมื่อกี้เขาทำแล้วมันขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เนาะ
นี่คือยากนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว หรือเขาทำเมนูนี้จริงๆลองวิเคราะห์ให้ดีอ่ะจบเรียบร้อยเชิญประจำที่ครับ ถึงเวลานะครับที่ทั้ง 5 ท่านจะเปลี่ยนโต๊ะจอง ถ้าชอบโต๊ะเดิมจองโต๊ะเดิม ถ้าอยากเปลี่ยนโต๊ะจองเปลี่ยนโต๊ะใหม่จองโต๊ะใหม่ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จองโต๊ะครับ
เฮ้ยนี่ว่างมาเลยอ้าว เฮ้ย
5 4
อะไรเนี่ย
3 2
เฮ้ยผมไปดิ
หมดเวลา
ไปอยู่คนเดียวเลย ไปอยู่คนเดียวเลย
พี่บอกว่าพี่จะไปผลักคาริสาออกแล้วให้หนูนั่งไง
อ๋อพี่รับปากไปแต่พี่ไม่ได้ทำ
แมนมากแมนมาก
ครับผม
สุดยอดเลย รับปากผู้หญิงว่าเราจะทำแบบนั้นให้เขาแต่เราไม่ทำ
ครับผม
โอ้ยหลุยโคตรแมนอะ
โต๊ะเนี้ยใช่แน่นอน
เหงาเปล่าตรงนั้นอะ น่ารักอะอันนี้กระติบอันนี้กระติบ
ตอนนี้คุณไม่มั่นใจอานิสเพราะอะไร
พี่เขาดูไม่ตื่นเต้นอ่ะพี่เขาดูเหมือนเป็นทีมงานอ่ะ
ก็เขาเป็นเชฟตัวจริงไงเขาจะตื่นเต้นทำไมอ่ะ
รู้อ่ะถูกอ่ะ
คุณต้องจำใจอยู่กับอันนิสเดียว
อันนิสกระติบอันนิสกระติบโอเค
โอเคจันกับคาริสาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในการจองโต๊ะเลย
เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ลังเลค่ะคิดแล้ว
สุดยอดคมมาก แต่ทำไมเปลี่ยนแฟนบ่อยครับ อ่ะยังยืนหยัดอยู่พี่จันน่ะทำไมเลือกโต๊ะนี้
จันก็ว่าน่าจะใช่เพราะว่าเคล็ดลับที่เขาเอามาบอกเราอะไรเงี้ยน่าจะใช่
เราก็อยู่นี่เลย
ใช่
โอเคมาถึงสองหนุ่มบ้างนะฮะพี่อีทยังคงอยู่ที่เดิม
ยังคงอยู่ถ้าไปทางโน้นเนี่ยดูการลวกบะหมี่เนี่ย ตอนที่เขาแยกเส้นออกมาแล้วก็ขยุมขยุมไม่ใช่
ดูไม่สมจริง
ดูว่าเป็นการเอามาหลอกเราเลย
พี่หลุย
ครับ
ทำไม
พี่ถึงทิ้งหนูไป
จากโต๊ะนู้น คุณหนีอานิสเดียวมาอยู่ที่โต๊ะ
จริงๆตอนแรกก็จะทำตามแผนที่คุยกับน้องกระติ๊บไว้ครับแต่ดูทรงแล้วยากผมก็เลยแถมทางนี้ดีกว่า ทางนี้พอครั้งที่สองเนี่ยเขาดูมีข้อมูลดูมีแบบ ดูรู้มากขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ข้อมูลเขาดีอันที่สอง
ข้อมูลเขาดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองก็เลยลองมาเลือก
เขาดูแบบสะอวดสะองเขาดูไม่ใช่เชฟอ่ะ
โอ้ยเขาก็เป็นเจ้าของไหมละมึงอาจจะมีลูกน้องลูกน้อง
เขาเรียกชื่อรายการ Who is my chef เขาก็ต้องเป็นเชฟสิไม่ใช่ Who is my owner
พี่เคยออกไปกินข้าวนอกบ้านเปล่า
มันก็พูดถูกเนาะ
พอฟังมันพูดก็ใช่เหมือนกันนะ โอเคได้เวลาจองโต๊ะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พวกคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในการจองโต๊ะได้เปลี่ยนในช่วงนี้นะครับ1คน1คำถามนะครับ ก่อนที่จะให้ถามคำถามนะครับแต่ละท่านนะครับจะได้เห็นงานอดิเรกของสะสมของเขาเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ จะได้เห็นนะครับผมอ่ะไปเริ่มต้นกันที่โต๊ะที่1ครับ หนูคือสะสมอะไรหรือว่าอะไรยังไงจ๊ะ
ก็ไงเลยเขาถามมาปกติไม่ค่อยทำอะไรก็ไม่ขายของขายอาหารก็จะขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นงานอดิเรกของหนูอ่ะเอามาเลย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 
โอ้
ก็คืออันนี้คืออะไรหนูทำเองหรือว่าน
อกจากเค้กขายหอยเค้กก็จะขายเสื้อผ้าในเวลาว่าง
ชอบเค้กตอบมากนอกจากขายหอยแล้วหนูก็ยังขายเสื้อผ้า
ผมไม่ได้คิดอะไรผมก็หมายถึงว่า
ขายหอยต้มหอยทอด
ขายหอยทอด
เป็นอะไรเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่ง
ขายไอจีค่ะเสื้อผ้ามือหนึ่ง
มือหนึ่ง
ใช่เค้กก็จะถ่ายรูปกับน้องเค้กแบบถ่ายรูปลงเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวลองชุดนี้ได้ไหมหนูเปลี่ยนโชว์แล้วก็
เดี๋ยวผมลองให้ดู
ภาพจะไลฟ์สดขายด้วยแล้วก็จะ
ไลฟ์สดยังไงไลฟ์สดยังไงสมมติ
ลอง
มา ดู
ก็แบบ เสื้อตัวนี้ก็รายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ มีโซ่อย่างเงี้ยตัวละ290 บาท สนใจ F ได้นะคะ
มีใส่ให้ดู
สนใจอะไรนะ S ได้
F
อ๋อ F
โอ้ยไม่ไหวรุ่นเลย
ฟังแล้วไม่รู้เรื่อง อันนี้ ดูเจ๊ขายดีกว่า
ขายสไตล์นู้นดิ
ขาย เอาสิเอาสิเอาหน่อย
นี่นะคะเสื้อตัวนี้นะคะ ซื้อเสื้อหนึ่งตัวนะคะกินข้าวได้2จานนะคะเราเลิกกินข้าวเราก็ซื้อเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ
โอเคโอเคเค้กนะอันนี้คืองานอดิเรกของเค้กนะครับปรบมือ เราจะไปที่โต๊ะหมายเลข2ครับ โต๊ะหมายเลข2น้องปั่นน้องปั่น
ก็ปั่นงานอดิเรกปั่นคือวาดรูปค่ะ
วาดรูปเหรออุ้ยดูดีมากเลยดูน่ารักดูอาร์ตมากเลยอ่ะดูดีมาก
พี่ไม่เคยเห็นเหรอหัวเราะที่หลังดังกว่า
ลองดูลองดูลองดู
แล้วหนูวาดรูปอะไรเป็นแบบ portrait วาดรูปคนวาดรูปเป็น
ชอบวาดรูปสีน้ำคนนะคะ
สีน้ำคนสีน้ำคือต้องคนก่อนสีน้ำคนแล้วค่อยมาวาด
ใช่
paint เลย paint เลยอ้าวมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย หุยเฮ้ยคุณวาด
อันนี้
สวยมาก
วีวิโอเลตใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยวาดรูปหมาวาดรูปหมาเหมือนมากเลย
สิงโตนะไอ้เสือ
อุ้ยใหม่ดาวิกา
เฮ้ยใหม่เหรอหนูเรียนด้านไหน
จบมัณฑนศิลป์ศิลปากรมาค่ะ
ตรงสายเลยแล้วหนูก็ชอบวาด
สวยมากรูปสวยมากจริง
อันนี้คือรูปที่หนูวาดเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้มันมีเรื่องราวยังไงลูก
ก็อันนี้เป็นหนังฮังการีที่ชอบเหมือนกันค่ะก็เลยแบบว่าวาดค่ะส่วนอันนี้เป็นแบบเป็นสติกเกอร์ที่ทำคือจริงๆเป็นสติกเกอร์ลอกมาได้คือเป็นหนูทำคือวาดไปวาดมาก็เลยแบบเอามาทำแบรนด์เครื่องเขียนขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ แล้วแบรนด์เครื่องเขียนของหนูชื่อว่า
นี่ไงพี่เล่นเป็นเปาบุญจิ้นแล้ว
นั่นไง
เอาหนึ่งเป้า
เครื่องประหารหัวแม่น
อันนี้คือขายใน IG เหรอคะยังไม่ได้ขายที่ไหนเลยคือตอนแรกคิดว่าจะขายชั้น2ของร้านตัวเองเพราะว่าแบบเหมือนคนเข้ามากินข้าวแล้วก็ให้ขึ้นไปซื้อของ
ไปเลยเขามีร้านอาหารจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
อ้าว
โอ๊ย เอาละโชว์ระบายสีกันหน่อย
อันนี้คืออุปกรณ์คู่ใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเละ
เขากำลังจะวาดที่วาดค้างไว้นี่ให้เสร็จสำเร็จสิ้น เขาวาดรูปที่เป็นคนเนี่ย
เก่ง
เหมือนมากแล้วก็ดูดีมากเลย
ตอนที่เป็นพี่ใหม่กับพี่วีสวยมาก
พี่ใหม่ก็สวยมากอันนี้ก็ถือว่าสวยงามมากนะ ปรบมือปรบมือ มาโต๊ะที่3ครับโต๊ะนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะพี่อนิสของเรานะ
อ้าวจากช่างไฟเป็นตากล้องไปแล้ว
ของงานอดิเรกเขาเป็นเชฟ
ถึงพี่ทำอาหารไม่อร่อยแต่พี่ถ่ายรูปสวยนะ
คือเป็นงานอดิเรกที่ชอบทำอยู่แล้วครับเราชอบเดินทางเราชอบถ่ายภาพเราชอบกิน
ส่วนมากคุณเนี่ยก็จะถ่ายภาพเป็นหลัก
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูนะครับฝีมือการถ่ายภาพของเขานะครับอ่ะขอดูหน่อยครับ เฮ้ยเวลาคุณไปตามที่ต่างๆอันนี้ประเทศอะไร
อันนี้มองโกเลียนี่
อันนี้ญี่ปุ่น
ที่เป็นหมู่บ้าน
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ที่เกียวโต
เกียวโตเกียวโต เฮ้ยอันนี้ดูมีแสงลงนะเก๋ๆไป
เก้าอี้แดงนะ
อันนี้ฟิล์มหมดเลยเหรอคะ
ฟิล์มครับ
เอ้ยดูมีชีวิตอันนี้มีชีวิตมากอันนี้น่ารักเฮ้ยสวย
พี่อนินอาจจะเหมือนพี่อู๋ธนากรก็ได้แบบว่าเป็นช่างภาพไงแต่ก็ชอบถ่ายรูปแล้วก็เปิดร้านอาหารด้วย
คิดเข้าข้างตัวเองจริง
ใช่ครับนี่ที่มีบ้าง
ใช่เพราะว่าอาชีพหลักของพี่คือเชฟ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นตากล้องมืออาชีพแบบว่ารับถ่ายงานอะไรไม่ใช่
จริงๆก็มีบ้างครับต้องคุยกับเขาก่อนว่าชอบสไตล์แบบเราหรือเปล่า
อ้าวโอเคเรียบร้อยดูว่ามันเกี่ยวอะไรกับการทำอาหารเขาไหม
ก็ทำร้านอาหารมันก็ต้องมีการถ่ายภาพสวยๆโปรโมทเนี่ย
คุณถ่ายอาหารไหม
ไม่ค่อยครับ
เอาแล้วได้เครียดกันแน่เพราะถึงเวลาหนึ่งคำถามจะถามใครก็ได้นะครับคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นพี่หลุยเชิญครับ
ผมถามน้องเค้กแล้วกันผมเลือกน้องเค้กนะครับ ร้านเปิดกี่โมงอะครับ
เปิดตั้งแต่ 9:30 นนะคะถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
เหมือนหัวใจใช่ไหม
ใช่
ปีดถามใครครับ
ที่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด 7 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ
7 โมงถึง 4 โมงเย็นแล้วกลางคืนนี่ไปทำอะไรต่อครับ
กลางคืนหนูก็วาดรูป
วาดรูป
เพราะว่าเลือดหมูมันเหมือนแบบในใจคนมันเป็นเมนูอาหารเช้า
ใช่เป็นไงล่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ่ะพี่จัน
เมนูที่ร้านนอกจากเมนูที่เอามาโชว์วันนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีราดหน้าค่ะก็จะมีราดหน้าแบบเส้นกรอบแล้วก็ราดหน้าเส้นปกติมี2อย่าง
ผัดซีอิ๊วอะไรอย่างงี้ขายไหม
เกินคำถาม
สุดไอตัวนี้ซ้อมมาดี
ไม่หลุดไม่หลุด
คาริสาถามใครถามใครถามน้องเขาหรือจะถามคนอื่น อะไรอ่ะ
ถ้าวันนี้ หนูหมาเนี่ยพี่จะวาดรูปให้หนูฟรีป่ะ หนูอ่ะให้เครดิตพี่มาเยอะมากเลยนะ
ถ้ามันไม่อร่อยเราก็เสียเองหรือเปล่า
สถูเว้ย
เฮ้ยแสดงว่าเขาเปิดร้านจริงวะเนี่ย
แต่ยังไงก็วาดรูปให้นะ
น่ารักจังเลย
มึงสองคนไปเล่นกันข้างล่างไป
ไปค่ะไปฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ
อ้าวถามใครคุณจะถามอนิสก็ได้หรือคุณจะถามคนอื่นก็ได้
ถามเขาสิ
ถามว่า
พี่ไม่ได้หลอกหนูใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้หรอ
อันนี้ไม่ได้ครับ
มีเมนูอะไรอีกบ้างคะที่ร้าน
ล่อเขาอะแต่อยากถามนะอยากถามอันนี้นะมีเมนูอื่นไหมครับนอกจาก
มีข้าวหมกไก่ข้าวหมกแพะข้าวหมกเนื้อครับแล้วก็มี
พอละพอละพอละเยอะละ
อะไรอะข้าวหมก
ก็โอแล้วไงจบข่าวเรียบร้อยหมดทุกคำถามนะครับไม่รู้ว่าได้ประโยชน์หรือไม่ใช้ประกอบการตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนโต๊ะจองหรือไม่นะครับถ้าพร้อมแล้วจองโต๊ะครับ
คลิสามีน้องคลิสามีคนเรียกอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
5 4 3 2
มาเนี่ย
กลับไปที่เดิม
ทำไมถึงเปลี่ยนใจ
น้องเค้กผมดูแววตาเขาแล้วก็เขา หลังๆมาผมเริ่มจะแบบว่าเขาน่าจะไปขายเสื้อผ้าเป็นอาหาร
เป็นหลัก
เป็นอาชีพหลักส่วนร้านอาหารเนี่ยก็เปิดอยู่แต่ว่าให้คนอื่นทำเขาไม่ได้ทำแต่ทางเนี้ยฟังจากรอบล่าสุดนี่เขาพูดถึงอาหารเรื่องว่ามีอะไรอะไรเนี่ยผมว่าชัดเจนขึ้น
ชัดเจน
เมื่อกี้ดูหงอยเหงามากแหมพอมีเพื่อนเท่านั้นแหละโอ้โหสองท่านนี้ยืนหยัดมาตั้งแต่แรกและยังอยู่ต่อเนื่อง
ก็หนูเป็นคนเชื่อความคิดแรกของตัวเองค่ะ
เลยไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
พี่จันน่ะทำไมถึงยังเลือกโต๊ะนี้อยู่
บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบใน3เมนูอยากน่าจะกินอันเนี้ยมาได้มากที่สุดแล้วก็อันนี้ดูเขาเป็นคนแบบชอบอะไรอาร์ตเขาน่าจะทำกับข้าวเป็นทำกับข้าวเก่ง
มาถึงนะครับคนที่ถูกปล่อยเกาะนะครับอยู่ๆมีเพื่อนแต่แล้วเพื่อนก็จากไป
ไม่คิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แท้ๆ
ครับผมทำไมคุณยังอยู่โต๊ะนี้
พอฟังเขาเรื่อยๆอย่างที่บอกมันก็มีเหตุผลอะไรให้น่าเชื่อขึ้นเรื่อยๆครับ
คุณไม่คิดว่าคุณจะย้ายกลับไปโต๊ะนู้นเหรอ
จริงๆก็คิดนะแต่ผมแบบผมดูเขาเหมือนไม่น่าจะเป็นคนทำอาหารน่ะน่าจะเป็นคนแบบชอบเขาบอกเขาชอบเดินทางเขาชอบไปนู่นชอบไปนี่
น่าจะทำร้าน
activity ของเขาเขาเหมือนแบบ
ติดการเดินทาง
ติดการเดินทางมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เอาละมีเหตุผล
อยากชิมแล้ว
อยากชิมแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากชิมแล้วขอเชิญเชฟทั้ง3ท่านเข้าครัวถ้าพร้อมแล้ว
ไม่พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วร้องไห้ทำไม